สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang วันนี้ เราจะพูดถึง บัวขาวบัญชาเมฆ นักมวยไทยชื่อดัง จัดการเปิดเครื่องรางของขลังที่สะสมมานาน ตามคำเรียกร้องของแฟนๆ ร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาวบัญชาเมฆ ชื่อในวงการว่าบัวขาว เป็นนักมวยไทยเชื้อสายกุยที่มีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับในวงการการต่อสู้ ระดับสากลโดยเฉพาะในทวีปยุโรปและประเทศญี่ปุ่น บัวขาวจัดเป็นหนึ่งในนักกีฬาอาชีพที่ทำรายได้สูงโดยส่วนใหญ่มาจากการชกมวยที่ต่างประเทศนอกจากนี้แล้วยังรับราชการทหาร มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ไทยหลายเรื่อง และรายการต่างๆที่ได้รับเชิญบัวขาวบัญชาเมฆได้เปิดโชว์เครื่องรางของขลังที่สะสมมานาน มีอะไรกันบ้างมาดูกันครับ หนึ่ง เหรียญพระมหาชนก สอง เหรียญยี่สิบห้าพุทธศตวรรษ สาม เหรียญหลวงพ่อไปล่ฉันทสโรวัดกำแพง สี่ พระกริ่งจอมสุรินทร์หลวงปู่ดุลอตุโลวัดบูรพาราม ซึ่งบัวขาวได้กล่าวว่าเป็นพระหลักของสุรินทร์ได้มาจากผู้ใหญ่ ห้า พระปิดตาแข้งหมอนหลวงปู่จีนวัดท่าลาดโดยได้มาจากตอนที่ต่อยมวยชนะ หก เหรียญกายทิพย์ของหลวงปู่ดุลอตุโลวัดบูรพาราม เจ็ด เหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ แปด พระกริ่งหลวงพ่อโสธรพศสองพันห้าร้อยซึ่งได้มาจากตอนสมัยเด็กๆตอนต่อยมวยค่าตัว สามพัน บาท เก้า หลวงปู่หมุนทิตะสีโลเหรียญรุ่นแรกเนื้อทองแดงวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษจัดสร้างโดยวัดป่าหนองลมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองปลุกเสกเดี่ยวสองปีต่อโค้ดหมายเลขหนึ่ง สิบ พระผงจินดามณีหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว สิบเอ็ด พระขุนแผนเคลือบกรุวัดใหญ่ชัยมงคลเนื้อดิน ถือว่าเป็นพระโบราณมาก สิบสอง หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ บัวขาวกล่าวว่าขาดไม่ได้เลยครับเพราะเป็นพระระดับประเทศที่มีประสบการณ์สูงมาก สิบสาม ตะกรุดโทนหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เรียกได้ว่าแต่ละองค์นั้นดังๆเลยก็ว่าได้ครับราคาก็แรงพอสมควรและหายากมากครับเป็นพระเครื่องที่เข้มขลังและมีพุทธคุณประสบการณ์สูงมากๆ และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ